อ้าวครับผม สวัสดีครับ มาพบกับ หน่อยบ้านสวนฟาร์มครับยามแลงครับตะเวนตกดินแล้วครับ มืดแล้ว ค่ำแล้ว วันนี้มีเมนูเด็ดครับ เมนูเด็ดรสเด็ด อาหารค่ำเย็นนี่แลงนี่ สิพากิน เป็นอาหารชั้นยอดครับ เอ่อสิหากินได้ ปีละปีละครั้งครับ ปีละเทื่อ ฤดูนี้สิสิหา สิหาได้ยามยามนี่แหละครับฤดูนี่แหละครับ ฤดูข้าวเขียวนี่ครับดำนาข้าวเขียว สิหาได้ยามนี่แหละครับ อาหารรสเด็ดครับ รับรองใครได้กินแล้วติดใจครับ พอนานๆปีหนึ่งจะได้กิน เป็นอาหารรสเด็ดชั้นยอด ไผเห็นไผอยากได้ไผก็อยากกิน บางคนก็ได้ขโมยได้ลักเอาของกันก็มีครับ เพราะมันหายาก ไผเห็นกันไผก็อยากได้กินไผก็อยากกินเพราะมันแซ่บ เพราะปีละเทื่อจึงได้กิน คนเห็นเขาก็เลยอยากได้ ขนาดอยู่ใน รั้วในสวนในนาหรือว่าใกล้เฮือนใกล้บ้าน เขาก็ยัง มาลักมาขโมยเอา ว่ามันเป็นอาหารสุดยอดครับ รสเด็ด อาหารของคนอีสาน อาจจะมีทุกภาคก็ได้ครับ อาจจะมีทุกภาค แล้วแต่ภาคใด คนนิยมกินน้อยหลาย แต่ว่าระดับอีสานนี่รู้สึกว่าสินิยมกิน หลายครับ หลายแฮง เป็นอาหารที่สุดยอดครับ เอาก็ลำบาก การเอาก็ลำบากครับ ต้องระวัง เอาเกิดมาโดนแล้ว คือสิอยากรู้แล้วเนาะครับ ว่าเป็นอาหาร ประเภทใดรสใด คือสิเด็ดแท้เพราะว่า คือแซ่บคักแท้เพราะว่า เนาะครับ อ่าเดี๋ยวค่ำแลงนี้ เจอกันครับ
พ่อหนูจะไปหาแม่ยังเนี่ย แม่แม่มันก็
แม่อยู่บ้านแม่รออยู่บ้าน